แผลจะปริแล้วครับ
มันจะปริหรือไม่ปริก็ไม่เป็นไรถ้ามันปริเดี๋ยวกลับไปให้ผัวเย็บได้
ไม่ต้องกลัวปลี
ทำไม
เล่นไปเลยเพราะเมื่อคืนกูเย็บซ้ำไปแล้ว
เย็บแผล
ถูก
ใช่เลยค่ะ นั่งเลยค่ะ
ไม่เปลว
พี่
แล้วทับหัวพอดีเลยเนี่ย
ได้
โอ้เข็มขัดเนี่ย
นั่งเฉยเมียนั่งตักทำเป็นตายหน้าไม่รู้ไม่ชี้
ทำไม
ไม่เหมือนคนที่สิงห์บุรีเลย
เป็นไง
ไอ้เด้งรับ
ว้าย
เชื่อกูสิเถอะ
มันจะดอกฟุตบอล
ก็ผมไม่ใช่ดีครับผมเป็นห่วงครับได้ข่าวว่าแผลจะปริแล้วครับ
ไม่ต้องมาห่วง มันจะปริหรือไม่ปริก็ไม่เป็นไรถ้ามันปริเดี๋ยวกลับไปให้ผัวเย็บได้
ไม่ต้องกลัวปลี
ทำไม
เล่นไปเลยเพราะเมื่อคืนกูเย็บซ้ำไปแล้ว
เย็บแผล
ถูก <laughs> มันว่างไงคุยไปเรื่อยๆไม่ได้ทำ
ใช่เปล่า อาจารย์นะขอเวลาสักครู่นึงนะครับ
และสรุปว่ามากันกี่คนฮะ
มากันสามคนครับ
มากันสามคนแต่พูดจาดูดีอยู่แค่คนเดียวฮะอีกสองคนนี่อุ้ยมีกิริยามารยาท
ใช่ครับ ไม่ก็ ผมก็พูดปกติ
แต่งตัวก็ไม่มีสกุลลุนชาติ
ผมก็เนี่ยกันน้ำมันหมด
ดูหน้าดูตาสิทำหน้าตึงอุ้ยตายแล้วคิดว่าหล่อแล้วยังไงฮะ
คือคือผมเป็นคนบ้านนอกครับผมก็แค่ถามทางเขามาอยากจะรู้ว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของเออขุนวังมังนาราหรือเปล่าครับ
มา เออ
อุ้ยตายตาย ตายแล้ว
ใช่หรือเปล่าครับ
ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของคุณวังมังนารายจ้ะ
อ๋อพอดีว่าผมทั้งสามคนน่ะมาจากเขตชายแดนครับอยากจะมาขอชมบุญบารมี
อ๋อ
ของท่านขุนวังมังนารา
นี่พูดเรื่องอะไรถ้าเรื่องนี้นะไม่มีปัญหาเลยจ้ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชิญเข้าบ้านเลยนะจ๊ะ
ครับ
เชิญจ้ะ
เดินเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
เชิญเลยจ้ะ
เอาให้เข้าเข้าไปก่อน
เชิญค่ะ นั่งเลยจ้ะ เชิญเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นั่งเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ
โอ้ยเปลว
พี่
แล้วทับหัวพอดีเลยเนี่ย
ได้
โอ้เข็มขัดเนี่ยแล้วก็หักพอดี
แล้วไป
ขอโทษค่ะคุณพี่
กูว่าหัวเลย
ทำไมไม่ดูถอยหลัง
ไอ้บิ๊กเนี่ยแปลกนะ
ทำไม
สังเกตมาหลายงานแล้วมันนั่งเฉยเมียนั่งตักทำเป็นตายหน้าไม่รู้ไม่ชี้
ทำไม
ไม่เหมือนคนที่สิงห์บุรีเลย
เป็นไง
ไอ้เด้งรับ
ว้าย
เชื่อกูสิเถอะ
มันจะดอกฟุตบอล
ก็ผมไม่ใช่
มึงนี่เห็นตาดีนะ
ลูกดิสโก้
ท่านพี่คะ
เปลวออกไปนานเลย
พอดีว่ามีเด็กหนุ่มสามคน น่าจะมาจากเขตชายแดนเขาต้องการที่จะมาขอชมบุญบารมีของท่านพี่ขุนวังมังนารานะคะ
เด็กหนุ่มสามคนจะขอพบพี่
ใช่แล้วค่ะ
พวกเจ้าเป็นใครชื่ออะไรแล้วมาจากที่ไหน
ข้ามังสีชาติ ขอคารวะ ท่านขุนวังมังนารา ซึ่งเป็นบุรุษนิรนาม จากแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา
มังสีชาติ บังอาจ
พ่อ
พ่อ ไก่พ่อไก่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่
เฮ้ยมาได้ยังไงเนี่ยตอนนี้
จริง
พาพ่อกลับ
ลูก เออ
ไม่จับไหมคะ
เออเปล่าจ้ะ คุณสุมาผิด
วันนี้ลูกชาย ได้กล้า